สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน กับดิฉันจารุวรรณ สุทธิธนกูล คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้มีกลุ่มแรงงานต่างชาติจัดสัมมนาวิพากษ์วิจารณ์ นโยบายแรงงานกึ่งฝีมือของรัฐบาลไต้หวันว่าไม่เป็นธรรมต่อแรงงานต่างชาติ และเปิดช่องให้นายหน้าเอารัดเอาเปรียบด้านกระทรวงแรงงานระบุว่าจะปรับปรุงกลไกการร้องเรียนให้สมบูรณ์มากขึ้น เพื่อให้มั่นใจว่านโยบายดังกล่าว สามารถยกระดับสิทธิและสภาพการทำงานของแรงงานต่างชาติให้ดีขึ้นได้อย่างแท้จริง
เมื่อวานนี้กลุ่มแรงงานต่างชาติได้เชิญผู้เชี่ยวชาญและนักวิชาการมาร่วมสัมมนา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดการตระหนักว่าในขั้นตอนของการยกระดับเป็นแรงงานกึ่งฝีมือและมีสิทธิ์ทำงานต่อในไต้หวันนั้น แรงงานจำเป็นต้องเซ็นสัญญาที่ไม่เป็นธรรมกับนายจ้างและนายหน้าจัดหางาน โดยอำนาจตัดสินใจทั้งหมดขึ้นอยู่กับนายจ้างเพียงผู้เดียว
Maka dari itu S B T berharap atau mereng, meren, merekomendasi eh, yang pertama yaitu rubah tata kelola perekrutan langsung bukan diberikan kepada perusahaan basis atau bisnis agensi. Kami berharap eh, kedepannya tidak ditangani lagi sama agensi tapi langsung ke direct hiring. Jadi memangkas.
โดยนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าแม้ไต้หวันจะมีการนำเข้าแรงงานมานานกว่า สามสิบ ปี แต่กฎหมายที่เกี่ยวข้องกลับไม่เป็นธรรมต่อแรงงานต่างชาติเลย ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดเพดานระยะเวลาในการทำงาน การห้ามไม่ให้มีการจัดตั้งสหภาพ ซึ่งข้อกำหนดเหล่านี้ล้วนเปิดช่องให้นายหน้าฉวยโอกาสเก็บค่านายหน้าเพิ่มเติม
用了你们十二年、十四年的台湾的雇主，他要负责你的养老吗？你们退休以后有没有负担？其实是完全没有的。
我们要去延长，或者是我们要去取消这个呃工作年限，移工的身份，他是不是能够在台湾就能够有一个提升跟转换？
ด้านกระทรวงแรงงานเผยว่ารัฐบาลได้ผลักดันโครงการรักษาแรงงานต่างชาติที่มีทักษะให้อยู่ทำงานในระยะยาว โดยมีแรงงานกว่า ห้าหมื่นเจ็ดพัน คนได้รับการยกระดับเป็นแรงงานกึ่งฝีมือ โดยหากแรงงานได้รับการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรม สามารถยื่นร้องเรียนได้ อย่างไรก็ตามกลุ่มแรงงานเผยว่าจะมีการนัดเดินขบวนประท้วงในช่วงต้นเดือนธันวาคม
มวลอากาศเย็นแผ่เข้าปกคลุมไต้หวันทำให้ทั่วทุกพื้นที่อากาศเริ่มเย็นลงแล้วนะคะ เช้าตรู่วันนี้วัดอุณหภูมิต่ำสุดในพื้นที่ราบได้ สิบหก องศาเซลเซียส ที่ตำบลกวนซีเมืองซินจู และ สิบเจ็ด องศาที่ตำบลโซ่ฟงเมืองฮวาเลียน โดยในช่วงตกดึกอุณหภูมิในภาคเหนือจะลดลงต่อเนื่อง ทั้งนี้กรมอุตุคาดการณ์ว่าวันพุธพฤหัสจะเป็นช่วงที่หนาวที่สุด
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะเริ่มทวีกำลังแรงขึ้น ช่วงเย็นถึงค่ำภาคเหนืออุณหภูมิจะเริ่มลดลง วันพุธตั้งแต่ภาคกลางไปจนถึงภาคเหนือรวมถึงอีหลาน อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนฮวาเหลียน ไถตงและภาคใต้อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบแปดถึงสิบเก้า องศา ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าวันพุธตั้งแต่เมียวลี่ไปทางตอนเหนือ อุณหภูมิบริเวณพื้นที่โล่งในช่วงเช้าตรู่อาจลดเหลือ สิบสอง องศา อย่างไรก็ดีหลังวันศุกร์นี้เป็นต้นไปลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะอ่อนกำลังลงเล็กน้อย อากาศจะเริ่มอุ่นขึ้น
เนื่องจากตรวจพบสารฟิโปรนิลตกค้างเกินมาตรฐาน วันที่ สิบ พฤศจิกายน ไข่ไก่จากฟาร์มเหวินหย่าในเมืองจางฮวาจึงถูกทางการสั่งปลดออกจากชั้นวาง แต่หลายวันมานี้กลับพบว่ายังมีไข่ไก่ราว สี่หมื่น ฟอง ถูกส่งออกไปขายขณะนี้ตามเก็บคืนได้เพียง สามสิบแปด ลังเท่านั้น ส่วนอีกกว่า สามหมื่นสองพัน ฟองได้กระจายออกสู่ตลาด และอาจถูกบริโภคไปแล้ว
เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนครไทจงเข้าสุ่มตรวจไข่ไก่ในร้านหลงจง พบไข่ไก่มีสารฟิโปรนิลตกค้างเกินมาตรฐาน โดยไข่ล็อตดังกล่าวมาจากฟาร์มหวนยา จึงประสานให้เทศบาลจางฮวาพิจารณาลงโทษ พร้อมรายงานไปยังรัฐบาลกลางแล้ว
于十一月九日进货两百篮，目前回收三十八篮，其他已售罄。
เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน ร้านหลงจงรับไข่จากฟาร์มหวนยามาจำนวน สองร้อย ลัง หรือราว สี่หมื่น ฟอง แต่สามารถยึดคืนได้เพียง สามสิบแปด ลัง ส่วนที่เหลือกว่า สามหมื่นสองพัน ฟอง ได้กระจายสู่ท้องตลาด ด้านกองอนามัยจางฮวาเปิดเผยว่ากระทรวงสาธารณสุขและสวัสดิการไต้หวัน ได้มีคำสั่งให้ฟาร์มดังกล่าวยุติการจำหน่ายไปเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน ดังนั้นสิ่งที่เจ้าหน้าที่จากนครไทจงต้องทำ คือสั่งให้ร้านหลงจงนำไข่ไก่จากฟาร์มหวนยาออกจากชั้นวางทั้งหมด ไม่ใช่การสุ่มตรวจ
全部文雅畜牧场的蛋都应该要下架。照理说，每一个下游都会接到这个讯息，你就应该全部下架了。
ผู้อำนวยการกองอนามัยจังหว้ายืนยันว่าเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้มีการยกเลิกคำสั่งควบคุมการเคลื่อนย้ายในฟาร์มหวนยา แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอนุญาตให้จำหน่ายได้ ขณะที่กระทรวงสาธารณสุขและสวัสดิการไต้หวันได้มีคำสั่งให้กองอนามัยนครไทจงดำเนินการตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วน พร้อมประกาศจะเพิ่มศักยภาพในการตรวจคัดกรองเพื่อป้องกันปัญหาเกิดซ้ำ
ที่เขินติงเมืองพิงตงพบกรณีต้องสงสัยอาหารเป็นพิษนะคะ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมากรุ๊ปทัวร์ของพนักงานบริษัทจากไทนาน แวะทานมื้อเที่ยงที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในเขินติง หลังกลับถึงที่พักเก้าคนมีอาการอาเจียนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล จึงมีลูกทัวร์สงสัยว่ายำหนังปลาปักกระเป้าอาจเป็นสาเหตุ ขณะนี้เจ้าที่ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบแล้ว
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขลงพื้นที่ตรวจสอบตั้งแต่เช้า หลังพบกรณีต้องสงสัยอาหารเป็นพิษที่เขินติงเมืองผิงตง เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน กรุ๊ปทัวร์ของพนักงานบริษัทจากไทนาน จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ คน รับทานอาหารกลางวันที่ร้านอาหารทะเลแห่งหนึ่งในเขินติง หลังกลับถึงที่พัก เก้า คนอาเจียนและไม่สบาย จึงถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล โดยมีลูกทัวร์สงสัยว่ายำหนังปลาปักกระเป้าเป็นสาเหตุ ขณะนี้อยู่ระหว่างรอยืนยันผลสอบสวน
เมื่อวันนี้ที่ฟิลิปปินส์มีการชุมนุมประท้วงต่อต้านคอร์รัปชันนะคะ ซึ่งถือเป็นการชุมนุมครั้งใหญ่ในรอบหลายปี ประชาชนราว หกแสนห้าหมื่น คนรวมตัวกันที่กรุงมะนิลา เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลสอบสวนการทุจริตในโครงการป้องกันน้ำท่วม พร้อมลงโทษเจ้าที่รัฐ และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
การชุมนุมครั้งนี้เกิดขึ้นกลางกรุงมะนิลา โดยมีสมาชิกกลุ่มศาสนาที่ทรงอิทธิพลในประเทศฟิลิปปินส์เป็นแกนนำประชาชนหลายแสนคน ชุมนุมประท้วงชูป้ายเอาเงินของประชาชนคืนมา จับพวกโกงไปขังคุก ขณะที่อนุสาวรีย์พลังประชาชน อี ดี เอส เอ ในเมืองเกซอนซิตี้ ก็มีนายพลปลดประจำการเป็นแกนนำประชาชนกว่าอีก สองพัน คน ประท้วงการทุจริตในครั้งนี้ด้วย
Mga na, mga namumuno, ninanakaw po nila yung kaban ng bayan.
จากรายงานการตรวจสอบความผิดปกติในการใช้งบประมาณป้องกันน้ำท่วมของประธานาธิบดีฟิลิปปินส์เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา พบว่านับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการใช้งบประมาณไปราว สองแสนแปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญไต้หวัน โครงการกว่าหลายพันโครงการทั่วประเทศต่ำกว่ามาตรฐาน บางโครงการก่อสร้างไม่แล้วเสร็จ และบางโครงการก็ไม่มีอยู่จริง
Imbes na para na lang sa mahihirap yung pondo ng pamahalaan, eh napupunta pa sa mga
ขณะที่วิศวกรและผู้บริหารโครงสร้างพื้นฐานให้การว่ามีนักการเมืองและเจ้าหน้าที่บางราย รับเงินใต้โต๊ะจากผู้รับเหมา และช่วยผู้รับเหมาได้มาซึ่งสัญญาโครงการที่มีมูลค่าสูง จากเหตุการณ์ที่ฟิลิปปินส์เพิ่งเผชิญกับไต้ฝุ่นสองระลอก จนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตกว่า สองร้อยห้าสิบ คน ทำให้กระแสความไม่พอใจทวีความรุนแรงขึ้น อย่างไรก็ตามผู้นำฟิลิปปินส์ให้สัญญากับประชาชนว่าจะหาตัวการมารับผิดชอบให้ได้ก่อนถึงเทศกาลคริสต์มาส
ขอบคุณที่รับชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ จากกันด้วยภาพพระราชวังโคลนาแห่งกรุงโรม แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ